ไปหนู
หนูจะไปนั่นเนี่ยเหรอ เขาเล่นมุกซ้ำด้วยคนเนี้ย
โอ๊ย มันเข้าไม่ได้
หนูนี่เหมือนเด็กน้อยที่แบบว่าเวลาเราเล่นซ่อนหาเราก็จะไปหลบในตู้นะฮะ ป่ะลงไปข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นเซอร์ไพรส์แล้ว นะฮะทุกคนแต่
แล้วหนูต้องทำยังไงครับ
ให้หนูหันขวา
หันขวาฮึบ
ขวาขวาขวา
อ๋อ นี่ไงตอนท้ายเดิน ตอนเล่นเป็นหนูเดินลงไปไม่ได้เลย นี่ไงเดินลงไป
3 2 1เป็น AI ที่ผมสร้างมาให้เล่นเพลงขึ้นใจ แล้วที่ผ่านมา
โจฮันอยู่ที่ไหน มีใครข้างเธอใช่หรือเปล่าใจเจ้าเอ๋ยนะใจ
หนูพูดไม่ได้ร้องอะไร นี่หนูนั่งตรงนี้
<laughs> ว้าวสวยงามมากครับ
ว้าว
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรัก หรือวันเวลาของเธอลืมแล้วลืมหมดใจ อ้าวไม่ร้องต่อสิ
เป็นคนเสียงแหลมและเขิน
หนูหิวแล้วหนูอยากกินข้าวแล้ว
โอเคพอแล้วครับหิวแล้วครับ
ไม่ได้ให้พี่เขาเล่นไปสิ
เราจะ บรรเลงไปแล้วเราก็ จะดินเนอร์ไปด้วยในวันนี้นะครับผม
ครับ
ใช่ครับผมจริงๆวันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกอย่าง เรามีเชฟ มาทำอาหารให้เราวันนี้นะครับผมอย่างคอนเซปต์
โอ้โห
ของเรา ต้องมีการกินอยู่แล้วกับเถ้าแก่น้อยนะครับผมเพราะว่าเราสนุกมีความสุขกับการกินมากนะครับผม
ใช่ครับหนูตื่นเต้นมากกับช่วงเวลานี้เพราะว่าหนูจะได้ ทานอาหารแล้ว
ทำนึงนะหนูขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ป๊อกป๊อกป๊อก
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงหนูค่อยกินนะ
หิวแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
<laughs> ลาเล่นถ่ายอีกไหมไม่ถ่ายแล้วเหรอ
หนูจะบีบมันนะ เขาอ้าปากทันทีเลยครับคนนี้เขาไม่ลังเลเลยเขาไม่คิดเลยเลยเขาอ้าปากรับรวดเร็วมาก
ยื่นมาก็กินครับ บอกแล้วเนี่ย โยนอะไรเนี่ย อะไรอะ สุดๆเลย
เร็ว
จะงับแล้วนะ ง่า
นี่หนูอันนี้เสร็จเดี๋ยวอันนี้เสร็จ เนี่ย ขอถ่ายรูปหน่อย หนูหันมาหน่อยลง
น้ำมันเยอะไปหรอพวกแก เยอะเลย
หนวดสีส้ม น่ารักออกเนาะทุกคน
เอาของให้หนูด้วยเลย อยู่ตรงไหนอะครับ อืม
ทำเป็นหกแล้วให้อยากให้เฮียเช็ดให้ปะเนี่ย แมวดูดเนี่ยแมวชอบทำหน้าดูด
ไม่กินเลอะอ่ะ
เป็นแบบไม่ค่อยได้ทานครับผม
อร่อยหมดเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะอยากกินอีกอ่ะทำไมมีแค่สี่จานเองอ่ะทำไมเฮีย
อร่อย
ไปน้อยจัง
เฮียไม่ได้ไปน้อยหนูอยากกินอะไรอีก บ้านข้างหลังยังไม่พอใช่ไหม หนูอยากให้เฮียซื้อโลกเลยไหม โลกทั้งใบเป็นของหนูเลย
โอ้โหอ้าว